จบข่าวและติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องพริกกับเกลือวันนี้เสนอให้ชมเป็นตอนแรกนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ โกโทสัทธมลังโลเก ความโกรธเป็นดังสนิมสัตราในโลก
ปิดท้ายข่าวนี้นะครับไปดูเรื่องของปรากฏการณ์แสงใต้ครับที่ปรากฏขึ้นเหนือชายหาดโอเรติในเมืองอินเวอร์คากิลนะครับซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของนิวซีแลนด์แล้วก็เป็นหนึ่งในเมืองที่อยู่ใต้ที่สุดของโลกด้วยครับโดยปรากฏการณ์แสงใต้ดังกล่าวมีลักษณะเป็นสีฟ้าอมม่วงแล้วก็มีสีเหลืองส่องสว่างพร้อมกับเต้นระบำด้วยสร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ